อ๋อ ไม่ฉันยังไม่พออ่ะ โอ้ยโทษทีนะ ไอ้เจ้าพวกนั้นมัน เป็นเธอเหรอ เออ เรา อ๋อ เราเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกสินะ มันดูแปลกๆไหมอะ ที่เราได้มาคุยกันครั้งแรก ในเนี้ย อย่าล้อกันสิคะ จริงๆแล้วเราแค่มาเป็นเพื่อนๆค่ะ ถ้ามันเมาแล้วใครจะดูแลมันล่ะคะ แล้วเธอล่ะ ฟังดูแล้วเหมือนโดนหลอกให้มาเลยนะคะเนี่ย ทำไมถึงคิดอย่างนั้นหรอ ก็เรามางานเลี้ยงตั้งหลายครั้ง แต่ไม่เคยเจอเธอเลย ไม่เชื่อหรอคะ จะไม่เชื่อก็ได้ จริงๆเราก็ไม่ได้ชอบงานเข้าสังคมสักหน่อย นะ อะไร ไม่มีอะไรซะหน่อยแค่บ่นไปเรื่อยอะจะสนใจทำไมล่ะคะ ก็จริงว่าในนี้ไม่มีอะไรให้สนใจแล้ว ขอโทษค่ะ ถ้าทำให้รู้สึกอึดอัด เราชวนคุยไม่เก่งหรอกค่ะ ถ้างั้นให้เธอเป็นคนเริ่มถามก่อนเลย สเปค หรือคนที่ชอบ ไม่มีหรอก เรื่องแบบนี้เขาจะถามคนที่คุยกันครั้งแรกจริงๆเหรอคะ ต้องตอบจริงๆเหรอ ก็ได้ แต่เธอก็ต้องบอกของตัวเองเหมือนกันนะคะ คนที่ชอบ อยู่ในงานนี้ ใคร ทำไมต้องบอกชื่อด้วยล่ะ ทำไมต้องทำสีหน้าจริงจังขนาดนั้นล่ะ ว่าแต่ของเธอล่ะ ใกล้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 เกินไปแล้วค่ะ มีเรื่องสำคัญก็ไม่เห็นต้องกระซิบกันขนาดนี้เลยนี่คะ ที่ใจเต้นแรงขนาดนี้มันก็ เพราะว่า ในนี้มันเงียบมาก แถมยังเข้ามาใกล้ขนาดนี้อีก เลิกแกล้งกันได้แล้วค่ะ มีอะไรจะบอกก็รีบบอกเถอะค่ะ ชอบมาเป็นปีแล้ว เป็นไปไม่ได้ ก็เราคอยมองหามาตลอด พยายามไปทุกที่ที่คิดว่าเธอจะไป คะ แอบเราเหรอคะ ตอนที่เรามองหามันน่ารักดีงั้นเหรอ ไม่รู้ด้วยแล้ว มันเป็นความผิดของเธออะ ใช่ แกล้งเรามาเป็นปีเลยนะคะ คุณแอบเรามาตลอดเลยอะ ไม่มีความผิด แล้วก็ที่หัวใจมันเต้นแรงขนาดนี้ ก็เป็นความผิดของเธอด้วย ยังจะหัวเราะอีก ขอโทษก็ไม่หายโกรธหรอกนะ จะทำยังไงฉันก็ไม่หาย ฉวยโอกาส ที่ไม่ทันขัดขืน เพราะว่าโดนเล่นทีเผลอต่างหากเรา รับผิดชอบเป็นแฟนอะไรกัน ของแบบนั้น มีคนเรียกแล้ว ต้องไปแล้ว อย่าลืมซะละ รับผิดชอบด้วยนะคะ